สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แก๊ปจะมาแนะนำบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ ซึ่งฉันคัดออกมาแล้วว่า สี่ ใบนี้คุ้มที่สุด จะมีใบไหนบ้าง เพราะอะไรและคุ้มยังไงวันนี้แก๊ปมาแชร์ให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นนะคะทุกคนสำหรับผู้ที่มีรายได้ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถสมัครได้แล้วนะคะ แต่ถ้าพูดถึงบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นเนี่ยจริงๆ หลายธนาคารหลายหน้าบัตรออกมาเยอะมากๆ แต่วันนี้เนี่ยแก๊ปจะคัดออกมาแค่ สี่ ใบนะคะ ที่แก๊ปมองว่าโอ้โห เขาเป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นที่คุ้มสุดๆไปเลยนะ คุ้มกว่าเพื่อนๆของเขาเลย เรียกว่าใครที่สมัครหน้าบัตรสี่ใบนี้เนี่ยได้ผลตอบแทนได้ส่วนลดได้เงินคืนกันแบบจุกๆไปเลย มีใบไหนบ้างวันนี้แก๊ปมารีวิวให้ฟังค่ะก่อนอื่นเลยนะคะแกจะพูดถึงข้อมูลบัตรเครดิตกันคร่าวๆก่อนนะคะ บัตรเครดิตหลักๆนะคะ ในท้องตลาดเนี่ยจะมีทั้งหมดแบบ สาม แบบนะทุกคน แบบแรกก็คือเป็นแบบสะสมแต้มนะคะ แบบที่ สอง ก็เป็นแบบพวกสะสมไมล์นะคะ และแบบที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกบัตรเครดิตที่ได้เงินคืนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแก๊ปก็จะมีการแบบเลือกหน้าบัตรขึ้นมานะคะ ที่เขานะคะ ส่วนใหญ่จะมีทั้งแบบเงินคืนด้วยสะสมแต้มด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งแก๊ปมองว่าคุ้มสุดๆไปเลย ใบไหนบ้างเราไปเริ่มที่ใบแรกกันก่อนเลยค่ะ มาที่ใบแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่เลยค่ะ
uob preferred นั่นเองค่ะ
ใบนี้เป็นหนึ่งใบเลยที่แก๊ปใช้บ่อยมากๆ เพราะว่าเขาเป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้นที่มากับสิทธิพิเศษเยอะมากๆเลยค่ะ อันแรกเลยที่แก๊ปมองว่าคุ้มมากๆก็คือปกติแล้วบัตรเครดิตทั่วๆไปในท้องตลาดนะคะ จะ ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนนใช่ไหมคะ แต่สำหรับบัตรเครดิต UOB ตัวนี้นะคะ ทุก สิบห้า บาทคุณจะได้ไปแล้ว หนึ่ง คะแนนนะคะ เท่ากับว่าบัตรตัวนี้เนี่ยเขาสามารถสะสมแต้มได้เร็วมากๆกว่าบัตรเครดิตแบบทั่วไปนั่นเอง ข้อดีที่สองเลยนะคะ ใครรู้ตัวว่าชอบช้อปปิ้งในห้างเครือเซ็นทรัลแล้วก็โรบินสันนะทุกคนจะรู้ว่าเขามีการสะสมคะแนน The One อยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราใช้บัตร UOB ตัวนี้นะคะ ไปใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ เราจะได้คะแนนคูณ สาม ไปเลยค่ะทุกคน ซึ่งเป็นคะแนน The One นะคะ เป็นหนึ่งในบัตรเครดิตที่แบบเออเหมือนเขาลิงก์กับคะแนน The One ด้วย ใครที่ชอบช้อปปิ้งในเครือเซ็นทรัลเนี่ย ตัวนี้คุ้มสุดๆไปเลย และข้อดีอันที่สามเลยนะคะทุกคน เขามีให้เงินคืนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลย ใครที่ชอบนะคะช้อปปิ้งนะคะ สินค้าจาก Lazada Shopee อะไรอย่างงี้นะทุกคน แล้วเราเอาบัตรตัวนี้ไปรูดซื้อของเหล่านั้นนะคะ บิลนะคะ สองร้อย บาทเนี่ยเขาจะมีเงินคืนให้เรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หรือว่าถ้าเทียบแล้วก็คือต่อร้านค้าเนี่ยประมาณ สามสิบ บาทนั่นเอง ซึ่งเธอร้านค้าที่ร่วมรายการก็มีเยอะมากเลยนะคะ Lazada Shopee Amazon นั่นนู่นนี่ คือมีหลายร้านมากๆ ซึ่งแต่ละร้านนะคะก็จะกำหนดอยู่ที่ประมาณแบบว่า สองร้อย ต่อร้านถูกไหมคะ แล้วก็จะได้คืนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราตะเวนใช้ทุกร้านร้านละ สองร้อย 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 นะทุกคน เขากำหนดเงินคืนอยู่ที่เดือนละ สามพัน บาทเลยนะคะทุกคน จริงๆ เรียกว่าใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่แบบ สะสมแต้มก็คุ้มนะ สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนน ช็อปในเครือเซ็นทรัลคะแนนคูณ สาม แล้วถ้าใช้จ่ายในร้านค้าที่ร่วมรายการนะ ได้เงินคืนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามพัน บาทต่อเดือน เห็นไหมคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นบัตรตัวเริ่มต้นสำหรับผู้ที่มีเงินเดือน หมื่นห้าพัน ซึ่งแก๊ปมองว่าโอ้โหผลตอบแทนของเขาเนี่ยเยอะมากจริงคุ้มสุดๆ ซึ่งบัตรใบนี้นะคะมีค่าธรรมเนียม สามพัน บาทต่อปีนะคะ แต่ถ้าเธอใช้เกินปีละแสนห้านะคะทุกคน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ บัตรตัวที่สองนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร citi cash back นั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาเป็นบัตร Cashback จากทาง Citibank นะคะเขาจะคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกการใช้จ่ายนะคะที่ร่วมรายการนะคะทุกคน ซึ่งจริงๆบัตรตัวนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่ฉันใช้บ่อยมากๆเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขามีเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับร้านค้าที่ร่วมรายการด้วย ซึ่งร้านค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นร้านค้าที่ฉันใช้ประจำนะคะ ก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเอง แล้วก็วัตสันค่ะทุกคน คือสองร้านนี้ฉันใช้ประจำอยู่แล้ว การที่ได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ คือคุ้มสุดๆไปเลย แล้วสำหรับใครที่ใช้บริการ Grab นะคะ ก็ได้เงินคืนไปด้วยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน สายรถไฟฟ้า สายกาแฟอเมซอน รับเครดิตเงินคืนไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเห็นไหมความคุ้มค่าของนางและใครเติมปั๊มเชลนะคะ ทุก แปดร้อย บาทจะได้คืนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน โอ้โห จริงๆต้องบอกว่าบัตรตัวนี้เนี่ยเขา cashback กันแบบจุกๆไปเลยนะคะ ใครที่ใช้จ่ายอย่างอื่นทั่วไปก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายวัตสันอะไรอย่างนี้นะคะ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่า Grab คืนไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าคุณใช้จ่ายในรถไฟฟ้าหรือ Amazon คืนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นบัตร cashback ที่คืนแบบคุ้มๆใบหนึ่งเลยนะคะ ที่แก๊ปหยิบมาใช้บ่อยมาก และบัตรใบนี้นะคะ ถ้าคุณใช้จ่ายเกิน หกหมื่น บาทต่อปี ก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ แต่ถ้าใช้ไม่ถึงนะคะทุกคน เขามีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ปีละ สองพัน บาทค่ะ และบัตรใบที่สามเป็นอีกหนึ่งใบที่แบบฉันจะไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิตจากทาง CardX นะคะ ตัวนี้คือ Ultra Platinum นะคะทุกคน เธอจะบอกว่าบัตร Ultra Platinum ของ CardX นะคะเป็นอีกหนึ่งใบที่คุ้มมากๆ ใบที่ผ่านๆมาเราจะเป็นแบบสะสมแต้ม แล้วก็เป็นแบบเงินคืนใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าใบนี้เนี่ยเขาเป็นบัตรเครดิตสะสมแต้มแบบจุกๆไปเลย <laughs> จริงๆทุกคน สาเหตุที่แกบอกว่าจุกๆไปเลยนะคะ เพราะว่าใครที่รู้ตัวว่าเป็นสายช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า แล้วเราก็ชอบออกไปกินตามร้านอาหารต่างๆนะคะ หรือว่าชอบแบบแผนกบันเทิงนะคะ ดูหนังนั่นนู่นนี่นะคะ แกต้องบอกว่าเหมาะกับบัตรใบนี้มากๆเลย เพราะว่าใครที่ช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าเยอะๆนะคะ ชอบแบบกินข้าวบ่อยๆนะคะ กินข้าวนอกบ้านนั่นนู่นนี่ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้จ่ายในหมวดที่เขากำหนดเนี่ย point ของเขาก็จะคูณห้าไปเลยค่ะทุกคน เรียกว่าปกติบัตรเครดิตทั่วไป ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง point ตัวนี้เนี่ย ห้า บาท หนึ่ง คะแนนเลยนะคะทุกคน หรือว่าแบบทุก ยี่สิบห้า บาทเนี่ยได้ไปเลย ห้า คะแนนนะคะ เรียกว่าค่อนข้างคุ้มใบหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งใบที่แก๊ปใช้บ่อยมากๆ อย่างเวลาแก๊ปไปกินร้านอาหารข้างนอกนั่นนู่นนี่นะคะ แก๊ปก็จะนิยมใช้ใบนี้เพราะว่า point ของเขาจะพุ่งมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่ง point คูณ ห้า อันนี้นะคะ เขาจะกำหนดอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่อ หนึ่ง รอบบิลนะคะทุกคน ใครที่รู้ตัวว่าเราใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณนี้แหละ ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ แล้วเราก็ชอบแบบซื้อของในห้างสรรพสินค้า ไปทานร้านอาหาร หรือดูหนังฟังเพลงนั่นนู่นนี่เนี่ย ต้องบอกว่าใช้บัตรเครดิตตัวนี้ point คูณ ห้า ไปเลย คุ้มสุดๆใบหนึ่งไปเลยค่ะ และที่สำคัญนางมีประกันการเดินทางทั้งในและต่างประเทศมาให้ด้วย ซึ่งวงเงินประกันอยู่ที่ แปด ล้านบาทเลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลย และบัตรใบนี้ถ้าคุณใช้จ่ายเกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ แต่ถ้าใช้จ่ายไม่ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี เขาจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ แต่จริงๆ หนึ่งแสน บาทต่อปีก็ไม่ได้เป็นยอดที่เยอะมากนะคะทุกคน แกมองว่าก็เป็นอีกบัตรใบหนึ่งที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ และใบที่สี่ที่ฉันจะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะใบนี้เขาฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนะคะทุกคน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิตกรุงศรีนาวนั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือ ถ้าเราเอาไปช้อปปิ้งออนไลน์หรือในแอปพลิเคชันนะคะ เขาจะมีเงินคืนให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งตัวเก็บเองอะมองว่าคุ้มมากๆ แต่เขาก็มีเงื่อนไขอยู่นะคะ ก็คือเขาจะนับเงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณซื้อของ สองสามร้อย คุณจะไม่ได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณต้องซื้อให้เกิน ห้าร้อย บาท คุณถึงจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วถ้าคุณซื้อประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ คุณก็จะได้คืนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อย แรกนะ คุณต้องซื้อให้แบบทีละ ห้าร้อย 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 นะคะ หรือว่าทีละ หนึ่งพัน คุณก็จะได้คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ ถ้านับอย่างนี้นะคะ ก็ตกประมาณแบบ หกพัน บาทนะทุกคน เราก็จะได้เงินคืนทั้งหมด สามร้อย บาทนะคะ เพราะว่าเขามีกำหนดนะคะ ว่าตอนหนึ่งรอบบิลเนี่ย เขาจะคืนเงินสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย บาทเท่านั้น หรือว่านั่นหมายความว่าเราช้อปปิ้งในออนไลน์ หรือแอปพลิเคชันเนี่ยอยู่ที่ หกพัน บาทต่อเดือน ก็จะได้เงินคืนสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย บาทนั่นเอง เราพยายามช้อปปิ้งนะคะ ให้ตัวเลข หนึ่ง บิลนะคะ ลงที่เกิน ห้าร้อย ขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้คืนเต็มๆไปเลยค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อดีเรื่องที่สองนะคะ ก็คือบัตรใบนี้ถ้าเราไปใช้จ่ายทั่วๆไปนะคะ เขาก็จะได้คะแนนสะสม ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนนเหมือนบัตรเครดิตทั่วไป แต่ถ้าคุณไปใช้จ่ายในร้านอาหารนะคะ ทุก ห้าร้อย บาทขึ้นไป เราจะได้คะแนนคูณสองในหมวดร้านอาหารค่ะทุกคน แต่ว่าเขาก็จะกำหนดมานะคะ ว่าสูงสุดต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย คะแนนเท่านั้น ซึ่งเธอบัตรใบนี้เขามีให้ประกันอุบัติเหตุการเดินทางมาด้วยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศอยู่ที่ หก ล้านบาท และที่สำคัญอย่างที่ฉันบอกไป บัตรใบนี้เป็นบัตรที่ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนั่นเอง เรียกว่าสะสมแต้มก็มีมาให้นะคะ ใช้จ่ายในหมวดร้านอาหาร ห้าร้อย บาทขึ้นไป แต้มก็คูณสอง และถ้าคุณใช้จ่ายในออนไลน์แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ทุก ห้าร้อย บาทจะได้เงินคืนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดเดือนหนึ่งอยู่ที่ สามร้อย บาทนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งบัตรที่ฉันมองว่าเป็นบัตรเครดิตตัวเริ่มต้น ผู้ที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็สมัครได้ แล้วเป็นบัตรเครดิตที่คุ้มค่ามากๆใบหนึ่ง และนี่ก็คือ สี่ บัตรเครดิตตัวเริ่มต้นสำหรับผู้มีรายได้ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็สมัครได้ ที่ฉันคัดมาแล้วว่า สี่ ใบนี้ คุ้มสุดๆ รีบๆไปสมัครกันเลยนะคะ และสำหรับใครที่สนใจสมัครบัตรเครดิตเหล่านี้นะคะ เธอฉันมีทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วต้องการสนับสนุนช่องของแก๊ปนะคะ ก็สามารถไปกดลิงก์นะคะ สมัครบัตรเครดิตได้ที่ใต้ description เลยนะคะ แก๊ปมีทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะทุกคน และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และตอนนี้ช่องของเรามีใน TikTok แล้วนะคะทุกคน สแกนเพื่อติดตามกันได้นะ